Brought to you by ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับเจอกับช่วง Podcast ถึงไลฟ์บ่ายเทพพยากรณ์นะฮะประจำวันเสาร์ที่ 8 เดือนมิถุนายนนะครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะวันนี้ขอพูดเรื่องอดีตสักเล็กน้อยนะครับว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นผมและทีมงานเทพพยากรณ์เนี่ยเคยบอกตลอดเวลาว่าทองคำนั้นยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับเป็นขาลงแต่ว่ามีโอกาสอย่างสูงเลยที่คุณทองคำเนี่ยจะทำการทุก rebound เนี่ยไปชนแถวบริเวณ 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะและทองคำนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงบ่ายๆนะครับทองคำเนี่ยตลาดยุโรปเปิดมาเนี่ยทองคำนะฮะก็มีแรงเทขายจากบริเวณ spot 2,389 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณเนี่ยได้ลงมาอย่างแบบแรงๆเลยนะฮะและเมื่อเข้ากลางคืนนะตลาดอเมริกาเข้ามานะฮะตัวเลข nonfarm นะฮะทำให้ทองคำเนี่ยได้ลงต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะฮะไม่มีแรง rebound เลยนะครับทองคำเนี่ยได้ปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2,293 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยไปฟังคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยทางทีมเราผมและทีมงานบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยจะปิดจบที่บริเวณ 2,293 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับในรายสัปดาห์นะฮะขอย้ำว่าซึ่งเป็นแนวรับในรายสัปดาห์นะฮะและทองคำเนี่ยได้ปิดจบแถวนี้จริงๆนะฮะทองคำนั้นจะสามารถไปต่อได้แค่ไหนหรือว่าทองคำจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนและชัดเจนครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
สวัสดีนะครับพบกับ Trading Life by เทพยากรครับเช่นเคยครับก่อนที่จะไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีนะครับมากันที่ข่าวน่าสนใจเกี่ยวกับทองคำนะครับเริ่มกันที่สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ก็มีในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจและมีผลต่อทองคำพอสมควรเลยเริ่มกันที่วันพุธที่12มิถุนายนนะครับเวลา 19:30 น.จะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือ Core CPI แล้วก็ต่อด้วยดัชนีราคาผู้บริโภคแล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับตัวเลขเดียวกันออกมาทั้งหมด3ตัวในเวลาทุ่มครึ่งทั้ง3ตัวนะครับหลังจากนั้นในคืนวันพุธที่12มิถุนายนคืนเดียวกันเลยนะครับเวลา 1 นาฬิกาจะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากธนาคารกลางสหรัฐซึ่งคาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.50% ในเวลา 19:30 น.ของวันพฤหัสที่13มิถุนายนจะเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐานและในเวลาเดียวกันนะครับ 19:30 น.จะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตและก็ต่อด้วยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์หลังจากนั้นจะปิดท้ายด้วยเวลา 5 ทุ่มตรงจะเป็นการออกมาพูดของนางเยเลนนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาและปิดท้ายกันในวันศุกร์ที่14มิถุนายนเวลา 3 ทุ่มตรงจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของรัฐมิชิแกนครับและนั่นคือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันนะครับไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกนะฮะภาพนี้ไหมครับว่าทองคำนั้นได้ขึ้นไปชนบริเวณ 2,390 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามที่ผมและทีมงานแจ้งเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนจริงๆนะฮะและขอขอบคุณทุกคำชมนะฮะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะว่าแม่นว่าเจ๋งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะและกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะฮะเมื่อชนแล้วเนี่ยและได้ปิดจบที่บริเวณ 2,293 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้นภาพนี้เห็นไหมครับว่าทองคำได้ลงมาพอดีเป๊ะเลยนะฮะบริเวณเส้นสีฟ้านะฮะและเส้นสีเขียวนะฮะตัดกันพอดีเป๊ะตามวงกลมสีชมพูนะมองว่าทองคำสัปดาห์หน้านะครับอาจจะมีแรงทำการ technical rebound นะฮะได้ถึงบริเวณ 2,358 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำว่าโดยประมาณนะฮะ 2358 เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาถึง 2358 ทางทีมเราเนี่ยก็จะเปิดฝั่งขายอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะฮะทองคำไม่มีแรง rebound เลยนะฮะมีการทุบเทขายอย่างเดียวจากกองทุนนะฮะเป้าในการทดสอบสัปดาห์หน้านะฮะคาดว่านะฮะฟังดีๆนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,333 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้คาดว่าทองคำสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าไม่มีแรง rebound กลับขึ้นไปได้ทองคำนะก็จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 2,233 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยฮะฟันธงครับ
Trading Life.
และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแดงแจ๋กันเลยฮะชัดเจนแบบไหนครับเห็นไหมครับว่าตามลูกศรสีแดงด้านบนนะฮะกราฟเนี่ยมี high ที่เท่ากันแต่ว่า RSI นั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงฟ้ากับเหวเลยนะเห็นไหมครับว่า RSI นั้นมี lower low เรื่อยๆนะฮะแต่กราฟเนี่ยมี high ที่เท่ากันหรือค่อนข้างที่จะสูงกว่าสักเล็กน้อยนะฮะบ่งบอกว่าสัญญาณแบบนี้เนี่ยท่านใดนะฮะที่เคยมาเรียนกราฟเทคนิคกับผมนะฮะและทีมงานที่ไปก่อนนะฮะจะรู้ว่าสัญญาณแบบนี้เขาเรียกว่าสัญญาณ bearish divergence หรือทองนะฮะจะกลับกลายเข้าสู่ภาวะตลาดหมีนั่นเองนะฮะโดยการถูก confirm โดย MACD ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเส้น signal line เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยได้อยู่เหนือ histogram เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้แรงซื้อเป็นแรงซื้อหลอกอย่างชัดเจนนะฮะและคาดว่าสัปดาห์หน้านะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงบริเวณ 2356 ถึง 2358 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยเป็นจุดดักขายอีกหนึ่งแนวของทีมเรานะฮะจะมีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดสัปดาห์หน้าเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะจากตลาดเอเชียเองก็ตามแต่หรือว่าตลาดยุโรปเองก็ตามแต่นะฮะขึ้นมาถึง range 2,356 ต่อทรอยออนซ์ถึง 2,358 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ทางทีมเราจะจัดขายแบบเต็ม max ชุดใหญ่ๆไฟกระพริบกระพริบเลยครับฟันธงครับ
Trading Life.
และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกับราย day ภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะฮะถ้าท่านใดนะฮะติดตามเพจทีซีโกนะฮะเส้นสีเขียวบริเวณ 2389 เราทำตั้งแต่เช้าวันศุกร์นะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นชน 2389 แล้วร่วงทันทีเลยนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับว่าทองคำชน 2389 แล้วร่วงทันทีเลยนะฮะและได้ร่วงมาถึงแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำในราย day เลยนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ 2,286 เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นทองคำได้ลงมาทดสอบแถวบริเวณ 2,286 เหรียญต่อทรอยออนซ์และได้ปิดจบสวยงามสำหรับกราฟรายสัปดาห์นะฮะที่บริเวณ 2,293 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำในกราฟราย day นั้นสัปดาห์หน้านะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาเนี่ยทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะจุดที่เรารอคอยนะฮะตรงกับจุดรอคอยในรายสัปดาห์นะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณเส้นสีเหลืองนะฮะเป้า rebound สูงสุดของคุณทองคำนะจะอยู่ได้ถึงบริเวณ 2,356 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 2,359 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะถ้าเกิดมาเนี่ยทางทีมเรานะจะจัดขายแบบเต็ม max เลยนะเมื่อเรามาสังเกต MACD นะฮะก็บ่งบอกว่าตอนนี้แรงซื้อนั้นค่อนข้างที่เป็นแรงซื้อหลอกเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเส้น signal line เนี่ยได้โผล่จากเส้น histogram มาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าและภูเขาเนี่ยก็ decline ลดหลั่งลงมาเรื่อยๆบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำอยู่ในสถานะของฝั่งลงหรือฝั่งสัญญาณหมีแบบชัดเจนนั่นเองครับฟันธงครับ
Trading Life.
และตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในกราฟราย day ภาพที่2เนี่ยภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหวาดเสียวอย่างมากๆเลยนะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นทำริมสีน้ำเงินนะฮะเส้นสีแดงและเส้นสีเหลืองเส้นสีแดงนั้นเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำเห็นไหมครับว่าเส้นสีแดงนั้นสังเกตกันดีๆนะฮะตั้งแต่วันที่1เดือน4นะฮะปีนี้นะฮะทองคำนั้นได้เปิด gap กระโดดขึ้นมานะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,230 เหรียญต่อทรอยออนซ์ที่เราบอกว่ารายสัปดาห์นั้นมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 2,233 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็คือตรงนี้ฮะที่มีนัยสำคัญมากๆเลยในกราฟราย day นะฮะที่เปิด gap กระโดดนะคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะลงมาปิด gap บริเวณ 2,230 เหรียญถึง 2,238 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะบริเวณแนวนี้นะฮะถ้าเกิดทองคำนะหลุดบริเวณ 2230 แนวนี้ลงมานะฮะเป้าถัดไปของคุณทองคำเนี่ยในการทดสอบเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2,191 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ได้เลยนะฮะกราฟในราย day บ่งบอกว่าทองคำนั้นอาจจะมีไส้ยาวๆนะฮะจำไว้ดีๆนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปวันเสาร์ที่ 8 นะฮะขอพยากรณ์ล่วงหน้าเลยนะครับว่าคุณทองคำนั้นอาจจะมีไส้ยาวๆนะฮะมาทดสอบได้ถึงบริเวณ 2,191 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยครับจับตาดูให้ดีๆครับขอย้ำครับ
Trading Life.
และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย 4 ชั่วโมงภาพแรกนะฮะหลายๆท่านถามผมมาว่ารู้ได้อย่างไรว่าทองคำนั้นเมื่อชนบริเวณ 2,389 เหรียญ 90 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วจะลงนะฮะนี่เลยฮะเรารู้สัญญาณแบบนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะฮะตั้งแต่ตลาดยุโรปเข้ามานะฮะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยราย 4 ชั่วโมงนั้นได้ปิดจบไม่ผ่านบริเวณ 2375 นะฮะทางทีมเราเอะใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะว่าทำไมทองคำเนี่ยไม่สามารถที่จะปิดจบผ่านเหนือบริเวณ 2,375 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ และเมื่อทางทีมเรานะฮะขีดเส้น trend line นะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นดูเหมือนว่าจะหลุดนะฮะเพราะว่า RSI นั้นค่อนข้างที่จะบ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วว่า RSI นั้นหมดแรงซื้อแล้วนะฮะและเมื่อหลุดเส้นสีแดงนะฮะทางทีมเรานั้นก็ได้เปิดชนะฝั่งขายเป็นที่เรียบร้อยเลยนะตั้งแต่บริเวณ 2,375 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้นะฮะเพราะบ่งบอกว่าเหมือนทองคำนั้นจะไม่มีแรงซื้อเข้ามาเลยนะฮะและหลังจากนั้นนะฮะตลาดอเมริกาเข้ามานะฮะก็มีแรงเทขายเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะในค่ำคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นมีแรง rebound ได้แค่ 2,320 เหรียญต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเองครับหลังจากนั้นก็ลงแบบยาวๆตามคาดการณ์ของทีมเทพยากรครับแบบนี้ก็รวยมากสิครับฟันธงครับ
Trading Life.
ถ้าเกิดท่านใดนะฮะสนใจให้ผมและนักวิเคราะห์มืออาชีพของทีมงานเทพยากรนะฮะเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนทองคำอย่างถูกต้องและแม่นยำนะฮะสนใจนะฮะโทรมาเบอร์นี้เลยฮะ 02 287 1777 ครับต่อ 20 นะฮะส่วนท่านใดนะฮะอยากจะร่ำรวย อยากจะแม่นยำอยากจะลงทุนอย่างถูกต้องต้องทีมงานเทพยากรเท่านั้นครับส่วนท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบูลเทพยากรสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.